เชิญ
ขอขออนุญาตตอบนะครับ สั้นๆให้เองครับ คือในส่วนนโยบายในการรักษาผลประโยชน์เนี่ยขณะนี้ก็ยึดถือหลักธรรมาภิบาลนะโดยที่จะต้องยึดในส่วนของความเป็นธรรมที่จะให้กับภาครัฐ นะครับ แล้วก็ให้กับบริษัทด้วยแล้วก็ให้กับประชาชนที่ต้องใช้ทรัพยากรในราคาที่ถูกครับคือทุกอย่างเนี่ย คือเหมือนกับที่ ได้มีการชี้แจงไปแล้วคืออะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยเขาก็ไม่มาลงทุนแล้วก็ถ้าอะไรที่น้อยเกินไปเนี่ยประชาชนก็เสียประโยชน์ครับขอบคุณครับ
ท่านต่อไปเชิญถาม ประเด็นนี้จบไหมมีใครจะ ในที่ถามจะถามสักต่อไหมเชิญ
ขออนุญาตเสริมนะคะในฐานะคอลัมนิสต์นะคะก็คือภาคส่วนที่เมื่อกี้ท่านถามว่าคำนึงถึงเนี่ยค่าภาคหลวงนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะจัดสรรให้กับท้องถิ่นนะคะอันนี้ตามกฎระเบียบที่เป็นอยู่นะคะท้องถิ่นที่ใกล้หรืออยู่ในแหล่งผลิตจะได้มากกว่าท้องถิ่นอื่นๆเขาก็จะมีกฎเกณฑ์รายละเอียดนะคะแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกมันแพงนะคะ ไอ้ค่าภาคหลวงมันก็เก็บได้มากขึ้นส่วนที่ไปท้องถิ่นก็จะมากขึ้นนะคะ ทำนองเดียวกันในระดับภาพรวมนะคะของรัฐเนี่ยไอ้ Thailand สามไม่นับส่วนไอ้ที่ plus ที่ท่านรองปลัดอธิบายเนี่ยนะคะมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่า sliding scale นะคะก็คือว่าพบน้อยก็เก็บน้อยพบมากเก็บมากแล้วถ้าเกิดกำไรส้มหล่นขึ้นมานะคะก็ยิ่งเก็บมากเข้าไปอีกด้วย เอส อาร์ บี ที่เป็นอัตราศูนย์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้มันจะเหมาะสมกับความเสี่ยงนะคะ ว่า เวลาเขามาขุดเจาะเขาไม่รู้ว่าจะเจอมากหรือจะ